สวัสดีครับมาดูนักเรียนนะ จากไหนนะ
อเมริกาค่ะแคลิฟอร์เนีย
อ่า U U U S A หน้าตาไม่น่าให้เลย น่าจะเป็นแถวนี่ไหมนี่เหรอ
เขมรล่ะ
นี่ไหน
มาจากเดนมาร์กค่ะ
นี่ไม่ใช่สุสุรินทร์เหรอเนี่ยเดนมาร์กเดนมาร์ก นี่โอ้ยคนนี้ไม่ต้องแนะนำเอาคนนี้ก่อน
มาจากสวีเดนค่ะ
สวีเดน
เมืองไทยค่ะ
ร้อยหลายประเทศคนนี้
ค่ะ
สีสันมากนะเดี๋ยวเรามาดูนี่ คนสูงอายุมีไม้เท้านะครับใช้ไม้เท้าไม้เท้าเวลาปรับเดินนี่ให้พอดีนะ อย่าให้มันเตี้ยไปนะเนี่ยเวลาเรามีปัญหาปวดขาเราก็ใช้ไม้เท้าเดิน เป็นตัวพยุงนะได้นะ แล้วเวลาเดินไปนั่งนั่งรอรถอะไรปวดเมื่อยนะใช้ไม้เท้าเป็นประโยชน์นี่มีนักศึกษาปวด คอสะบักก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยในการนวดดีนะดูใกล้ๆเอามือจับตรงนี้นะครับอย่างนี้นะ นะเนี่ยกดตรงนี้นี่ใช้ใช้การจับอย่างนี้นี่ดึงอย่างนี้ นี่อย่างนี้ กดนะหักตรงนี้หน่อยเนี่ยนี่แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ตรงตรงนี้เลยเนี่ยตรงเอ่อกล้ามเนื้อกลุ่มของ rhomboid เนี่ยกับ กลุ่มของไอ้ levator scapulae นะนี่นะกดอย่างนี้นะ นะเอาลุงดูไว้นะลุงเพราะว่าลุงอ่ะถือไม้เท้าดีมากเขานึกว่าถือปืน นะไม้เท้านะอย่างนี้นะกดได้กดอย่างนี้นะ กดแล้วก็เอียงโยกไปมามือกดไว้เลยเนี่ย โยก นะครับอย่างนี้นะครับ จะแก้บ่าเราได้นี่ นะครับนี่นะไล่ไปเลยเนี่ยไล่ข้างสะบักได้เลยถ้าจะเอาต่ำสุดก็แอนขึ้นมาหนึ่งเห็นไหมหมุนไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูให้ดีเห็นไหมมันสามารถรักษาได้นะเนี่ยดึงเข้าไปจับอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อนใช้เหมือนใช้มือเลยดีมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราอายุไม่มากอย่าไปถือไม้เท้านะให้สำหรับผู้สูงอายุเขาทำ คนหนุ่มเขาเป็นนวดเอา นี่เนี่ยโอ้โหนี่ สุดยอดเลยเนี่ย สะบักจมเนี่ยนะ ค้างไว้ด้วยนะ เนี่ยนวดตามแนวเลยเนี่ยเนี่ย นะใครมีไม้เท้านะครับอย่าลืมนะมีประโยชน์มากอย่าเอาไว้แค่ นั่นอย่างเดียวสามารถแต่ต้องกดล็อกค้างไว้ด้วยจับให้ดีจับอย่างนี้นะ จับให้ดีนี่หมุนได้ทิศทางหมุนได้นี่ได้หมดเลย โดยเฉพาะหมอนวดที่อยู่ต่างประเทศน่ะไม่มีใครช่วยก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยนะกดเขี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมโยกอย่างนี้ก็ได้นะเขี่ยขึ้น นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันง่ายๆเห็นไหมดีมากนะอย่าลืมนะไม้เท้าเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย คลายก่อนเขี่ยคลายเขี่ยคลายแล้วก็ถ้าเจอจุดเราก็กดค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ นะครับ นี่แค่ถ่ายคลิป ก็รู้สึกสบายแล้วนะเนี่ยตรงบ่านะถ้าจะกดตรงบ่าต้องเอาตั้งอย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะ นะถ้ากดเตี้ยๆก็ยกขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ นะถ้าจะกดอีกฝั่งหนึ่งก็เอียงอย่างนี้ได้เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้นะได้หมดเลยนะเนี่ยไม้เท้าดีนะเนี่ยเขี่ยเส้นข้างล่างก็ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยประยุกต์ได้หมดเลยนะครับไม้เท้านี่ดีมาก นะครับลองไปลองฝึกกันดูนะครับไม้เท้าก็เป็นสิ่งที่หาง่ายแล้วก็เคยใช้ก้านร่มก็ได้แต่มันหัก นะแต่ไม้เท้าที่แข็งแรงมากนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะ